สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนกแก้วสาวน้อยยิปซีอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักเดือนพฤษภาคมแบบ Pick a Deck กันนะคะนกแก้วจะต้องขออภัยด้วยที่ครึ่งเดือนแรกนกแก้วไม่สามารถอัดคลิปได้ด้วยปัญหาของสุขภาพที่นกแก้วแพ้อากาศร้อนมากๆจึงไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรเลยเพราะว่าอากาศมันประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศานะคะนกแก้วก็มีความรู้สึกว่าเออก็รู้สึกผิดแหละแต่ก็ทำไงได้เนาะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ไม่ไม่ติเตียนกันเนาะทีนี้นกแก้วจะแนะนำไพ่ทั้งห้ากองของนกแก้วนะคะก็จะมีอลิสโจไวท์ มังงะบราวนะคะนี่คือไพ่ทั้งห้ากองของนกแก้วสำหรับใครที่จะดูดวงความรักทีนี้ให้ตั้งจิตตั้งสติให้ว่างนะคะหลังจากที่ตั้งจิตเรียบร้อยแล้วไม่ว่าคุณจะโสดมีแฟนมีคนคุยก็ต้องตั้งจิตนะคะนึกถึงหน้าคนคุยของตัวเองหน้าแฟนของตัวเองเอาไว้หลังจากนั้นก็เลือกไพ่กองใดกองหนึ่งอ่ะสามสองหนึ่งอ่ะโอเคทีนี้นกแก้วจะเริ่มดูบราวเป็นกองแรกนะคะแล้วค่อยดูถัดๆไปนี่นกแก้วก็ต้องขอเก็บไพ่ไปไว้ด้านข้างก่อนทีนี้นกแก้วจะดูความรักของคนโสดก่อนนะคะดวงความรักของคนโสดเนี่ยได้ไพ่สามเหรียญสเต็งแล้วก็แปดถ้วยนะคะแปดถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบรักกับคนทางไกลไกลแบบห่างเป็นคนละจังหวัดเลยหรือบางคนเล่นแอปพลิเคชันคุยกับชาวต่างชาติก็มีโอกาสที่จะได้พบกับคนที่โดนอกโดนใจนะคะที่สามารถที่จะคุยและพัฒนาได้แต่ไพ่แนะนำว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายลุกเป็นฝ่ายชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสกับเขามากขึ้นนะคะต่อไปเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วสถานการณ์ความรักคุณกับแฟนจะเป็นเช่นไรอ่าก็จะได้ไพ่แปดเหรียญ Justice วันพิพากษาเด็กถือไม้แล้วก็แปดไม้นะคะไพ่บ่งบอกว่าคุณกับแฟนของคุณเนี่ยก็ยังมีความรักใคร่ที่ดีแต่ให้ระวังเรื่องตัวแฟนของคุณที่จะมีลับนมลับลมคมในที่ไม่บอกเราหรือแอบเก็บซ่อนบางสิ่งบางอย่างไปจากเราเราก็เก่งนะเราก็สืบจนรู้แหละแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวเพราะมันไม่ได้เกิดเรื่องชู้สาวแต่มันเหมือนเขามีปัญหาหลายๆอย่างแล้วเขาอ่ะกลัวว่าเราจะคิดไปกับเขาคิดมากไปกับเขาเขาไม่อยากให้เราเนี่ยเป็นตัวเป็นกังวลใจกับเขาด้วยเขาอยากจะหาทางแก้ด้วยตัวของเขาเองเขาก็เลยพยายามปกปิดเราแต่ถ้าเกิดว่า คุณได้มาดูดวงตรงนี้นกแก้วก็จะแนะนำว่าให้คุณเนี่ยไม่พยายามที่จะไปซอกแซกหรือไปถามเขาจะดีกว่าไม่งั้นมันจะทำให้บาดหมางกันเปล่าๆบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเดือดร้อนอะไรฉันก็ช่วยได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอีกมุมนึงมุมแฟนของคุณก็จะมองว่าคุณช่วยเขามาเยอะแล้วแต่เขาก็เลยไม่อยากที่จะเอาความเดือดร้อนมาให้คุณอีก ต่อไปเป็นดวงความรักสำหรับคนโสดที่มีคนคุยด้วยอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะได้ไพ่สองดาบหนึ่งเหรียญสังฆราชราชาถือไม้ The Empress ไพ่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุยอยู่นั้นเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดใจคุณไม่รู้ว่าที่แท้จริงแล้วคุยกันอยู่เนี่ยเรียกว่าอะไรมีเกณฑ์พัฒนาไหมคุณมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยคุยทีเล่นทีจริงคุยหยอดหยอดคุยแบบไม่รู้ว่าจะจะคบกันหรือเปล่าจะไปทิศทางไหนถามว่าตัวเขาเป็นยังไงบางคนหลายคำถามมากแต่ไพ่เนี่ยมันบ่งบอกว่าสถานการณ์คุณกับเขาในช่วงเวลาเนี้ยมันก็ยังคุยกันอยู่มันก็ยังคุยกันได้แหละแต่เขาจะยังไม่ค่อยเปิดเผยตัวเขาออกมามากเท่าไหร่แต่ตัวเราเนี่ยมีแต่คำถามเต็มหัวกับเต็มไปหมดเลยอ่ะมีแต่ question mark เต็มไปหมดเลยเพราะความรู้สึกของตัวเราอ่ะมันเริ่มภาพเพิ่มพูนมากขึ้นเรามีความรู้สึกดีกับเขามากขึ้นจนก่อให้เกิดความต้องการที่อยากจะพัฒนาจากครั้งแรกที่คุยกันแบบขำๆนะคะอันนี้เราก็ค่อยถามเขาทีละนิดทีละหน่อยกันแล้วกันไม่งั้นเราก็จะอกแตกตายก่อนเองนะคะ ค่ะทีนี้ก็จะมาดูสามใบสุดท้ายก็คือคำแนะนำเรื่องความรักนะอ่ะคำแนะนำเรื่องความรักสองเหรียญอัศวินถือถ้วยแล้วก็เด็ดไม้ <coughs> คำแนะนำของความรักก็คือเวลาทำอะไรเนี่ยจะต้องค่อยๆเรียนรู้นะคะค่อยๆประคับประคองอย่ามองมุมเดียวให้มองสองมุมมีอะไรสงสัยอะไรให้ถามออกไปตรงๆแต่ไม่ต้องถามแบบกระโชกโฮกฮากเหมือนสืบสวนหรือแบบเค้นเอาความจริงหรือสอบประวัติแต่ค่อยๆหยอดไปทีละนิดถามไปทีละหน่อยเอาใจเข้ามาใส่ใจเราค่อยๆเรียนรู้กันและกันนะคะช่วงเวลานี้อะไรที่ควรที่จะประนีประนอมกันได้ก็ควรที่จะทำแล้วก็ควรจะลดความเกรี้ยวกราดความแรงเองลงด้วยแล้วก็ระวังเรื่องคำพูดให้เยอะๆค่ะว่าเราจะพูดอะไรไปแล้วมันกระทบจิตใจเขาหรือเปล่า โอเคต่อไปเราก็จะมาดูกองไพ่มังงะกันนะคะ อันแรกเราก็จะมาดูดวงของคนโสดเลยดวงของคนโสดก็จะได้ไพ่สี่ไม้สี่ดาบแล้วก็จาติดนะคะดวงของคุณก็ยังคงจะต้องโสดอยู่อันนี้ไม่ใช่หน้าไพ่แต่เป็นคำแนะนำของนกแก้วว่าคุณจะต้องโสดอย่างเด็ดขาดเลยไม่ว่าจะยังไงก็ตามเพราะดวงคุณมีแนวโน้มว่าจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วเข้ามาในชีวิตของคุณเข้ามาหลอกคุณเข้ามาหยอดคุณนะคะสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วเนี่ยคุณอย่าไปเชื่อคำโกหกที่เขาจะพูดว่า กำลังจะเลิกกันอยู่แล้วคุณจะต้องได้ยินคำนี้อย่างแน่นอนกำลังจะเลิกกันอยู่แล้วเพิ่งจะเลิกกันหมาดๆเลิกกันมาแล้วแต่ยังติดต่อกันอยู่คำพูดพวกนี้บ่งบอกเลยว่าคุณกำลังถูกหลอกในช่วงเวลานี้ใครที่กำลังคุยกับคุณอยู่แล้วเข้าข่ายว่าเป็นคนมีครอบครัวมาก่อนหรือมีครอบครัวอยู่แล้วควรที่จะเลิกคุยให้ได้นะคะอันนี้คือคำสั่งเด็ดขาดเลยจากหน้าไพ่นะต่อไปดวงความรักของคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะก็ได้ไพ่สิบถ้วยห้าเหรียญเก้าไม้สามไม้เดอะซันความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างมีเรื่องงองงองแง่งแง่งทะเลาะกันไม่เว้นวันค่อนข้างเหนื่อยนะคะอะไรที่ปลงได้ก็ก็ก็ควรที่จะปลงมีแนวโน้มว่าจะมีบุคคลที่สามเข้ามาสร้างความร้าวฉานให้กับคุณกับแฟนของคุณด้วยหรือบางทีคุณอาจจะดูดวงมากเกินไปหรือฟังคนอื่นมากเกินไปจนทำให้คุณเก็บเอาทุกสิ่งทุกอย่างมามาลงกับคนที่บ้านแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างแรกเลยตัวแฟนของคุณนั้นเหมือนจะมีปัญหาเรื่องการเงินหรือชีวิตของเขาในช่วงนี้ค่อนข้างตกต่ำลงสิ่งแรกที่เขาอยากได้คือกำลังใจมากกว่าการระแวงนะคะบางครั้งเขาอาจจะเหนื่อยมากจนเผลอหลับไปไม่ได้คุยกับคุณหรือตอบโทรศัพท์คุณตอบแชทคุณอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีอยากให้คุณเนี่ยลองมองมุมเขามากขึ้นเอาใจใส่เขามากขึ้นปลอบเขามากขึ้นหรือถามไปแบบถามแบบน้อมๆเป็นไงบ้างสบายดีไหมเหนื่อยอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยมากกว่าที่จะแบบทำไมไม่รับโทรศัพท์หายไปไหนมาทั้งวันเธอมีกิ๊กเหรอเออพยายามถามก่อนที่จะโยนอะโยนความผิดใส่เขาไปก่อนแล้วให้เขาแก้ตัวทีหลังอะเออใช้คำถามดีกว่านะต่อไปดวงความรักสำหรับคนโสดที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะได้ไพ่ Devil Lover เจ็ดดาบ Page of Swords ห้าดาบไพ่บ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าคุณกำลังเป็นกิ๊กผัวหรือเมียชาวบ้านอยู่โดยที่คุณเองก็อาจจะรู้ตัวอันนี้สำหรับที่ตั้งใจที่จะคุยเลยอ่ะเพื่อที่หวังว่าจะแย่งอ่ะฉันสมยอมที่จะเป็นคนคุยลับๆคือไพ่มันบ่งบอกแบบชัดเจนมากอ่าบางคนอาจจะร้ายแรงถึงขั้นว่ายอมที่จะส่งข่าวให้ผัวหรือเมียของคนที่เราคุยด้วยรู้ว่าฉันกำลังแย่งแบบตรงๆนะคะ พฤติกรรมเนี่ยค่อนข้างแย่แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันก็ทำให้คุณกับคนที่คุณคุยอยู่ไม่ได้เลิกกันหรอกเพราะว่าคุณมันยาเยอะนะคะคนคุณที่คนที่เลือกกองเนี้ยแล้วเป็นคนโสดที่มีคนคุยอ่ะคุณเป็นคนที่มีมามันอะไรมันอะ มันยาเยอะร้อยแปดเล่มเกวียนสุดยอดจริงๆพูดหวานพูดเพราะเอาใจเก่งนะคะเขาติดคุณแบบงอมแงมเลยแต่เขาเองอะแต่ว่าคนที่คุณคุยด้วยเหมือนเขาจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวด้วยนะแล้วก็มันจะเป็นการคบหาแบบลับๆกันอยู่อะยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์เนี้ยในอนาคตอันใกล้หรือในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็ให้ระวังว่าอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยความหึงหวงกันด้วยโดยทั้งๆที่มันอยู่ในโซนของการที่เป็นคนคบคนคุยอ่ะที่ยังไม่ใช่แฟนแค่นั้นแหละบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาแต่ตัวเขาก็ไม่พัฒนาสักทีเหมือนเขารักเรามากมากแต่สุด แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เรียกว่าแฟนแล้วก็หงุดงงเหมือนกันว่าทำไมนะคะอ่ะสุดท้ายเราจะมาดูไพ่แนะนำเรื่องความรักสามใบละกันอ่ะ Queen of Cups Knight of Swords แล้วก็แปดเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ที่ไพ่อยากจะนำแนะนำก็คือเรื่องของความคิดมาก เรื่องของความคิดไปเอง บางอย่างเราควรที่จะไม่วาดฝันไว้จนเกินจริง หรือจินตนาการเอาไว้แบบเลิศเลอ perfect บางคนอาจจะตั้งสเปสเปคที่สูงเอาไว้แล้วพอเจอสเปคจริงๆเขาก็ไม่โสดแล้วเราก็พยายามที่อยากจะได้โดยที่เรารู้ว่ามันผิดอะไรอย่างนี้ แล้วบางคนมันโสดแล้วหาแฟนไม่ได้สักทีไพ่ก็จะแนะนำประมาณว่าลดความต้องการของตนเองลงบ้าง บางคนอาจจะโสดนานเป็นปีก็ช่าง ลองลดลดความต้องการอยากมีแฟนของตนเองลงบ้าง แล้วใช้สติในการพิ พิจารณาคนที่เข้ามาหรือคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยให้มากขึ้นกว่าความความด่วนทันใจว่าอยากมีแฟนนะคะ หรือถ้าเกิดคุณคุยมากพอแล้วคุณมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเป็นแฟนกัน ก็ควรที่จะเลิกคุยไปเลย เพราะยิ่งคุยนานๆเนี่ย แล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คนไม่ใช่คุยเป็นปีก็ไม่ใช่นะคะ มันจะเสียเวลาคุณในการหาแฟนใหม่ซะมากกว่าค่ะ ต่อไปเป็นไพ่กองไวส์นะคะ เราจะมาดูดวงความรักสำหรับคนที่โสดสนิท ในไพ่อัศวินถือเหรียญสี่ดาบสเต็งสำหรับใครที่โสดสนิทอยู่ก็มีแนวโน้มที่จะยังโสดอยู่ต่อไปนะคะ ความดวงความรักคุณยังไม่มีอะไรเลยนะ จบแบบสั้นๆมากใช่ค่ะ จบแบบสั้นๆมาก มันไม่มีก็คือไม่มีไม่รู้จะดูยังไงให้มันมีนะคะ ต่อไปดวงความรักสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ได้ไพ่ Queen of Swords Page of Pentacles ห้า ห้าถ้วย แล้วก็ The Hangman ความสัมพันธ์แล้วก็ไพ่ Page of Swords นะคะ ให้ระวังคนอายุน้อยกว่าจะเข้ามาสร้างความร้าวฉานให้กับความสัมพันธ์ของคุณ หรือการที่คุณถูกบุคคลที่สามเข้ามาหลอกเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไม่ไว้วางใจแฟนของคุณ หรือแฟนของคุณน่ะทำตัวเป็นเด็กเกินไปไม่ยอมฟังความคุณเป็นเด็กใจร้อนงี่เง่า แล้วคุณเนี่ยก็เหนื่อยที่จะบอกจะสอน หรือต้องคอยอบรมกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะทะเลาะกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะเลิกลาเลิกลากัน แต่ก็เหนื่อยอะ ต่อไปดวงความรักสำหรับคนโสดที่มีคนคุยอยู่แล้ว ได้ไพ่ห้าเหรียญสองถ้วยเจ็ดถ้วย Justice แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังคุยคุยกันอยู่เนาะยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปเป็นแฟนกันหรืออะไรที่มากขึ้น เพราะว่าเขากับเราเนี่ยก็คุยกันเป็นตัวเลือกทั้งนั้น ตัวเขาอาจจะคุยกับเราแล้วก็บอกว่าถูกใจที่คุยกับเราแล้วคุยสนุกแต่เขาก็ไม่เลือกเราสักที ถามว่าเราเองเนี่ยอยากเลือกเขาไหมเราก็อยากเลือกเขานะ แต่ว่าเราไม่มั่นใจว่าเลือกเขาแล้วเขาจะเลือกเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเออก็คุยต่อไปนั่นแหละ เพราะว่าต่างคนต่างก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเลือกกันเองนะคะ อ่าทีนี้บทสรุปความแนะนำของเรื่องความรักนะคะ Page of Cups The Devil แล้วก็ The Empress ให้นั่งนิ่งๆนอนๆนะคะให้ดวงความรักของคุณมันทำงานเองนะการกระตือรือร้นมากเกินไปไม่ได้แปลว่าดวงความรักของคุณจะดีขึ้นไพ่แนะนำว่าสำหรับใครที่ไปทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นเพื่อให้ดวงความรักตัวเองมันดีขึ้นหรือบางคนรอคอยให้แฟนเก่ากลับมาเนี่ยไพ่มันบ่งบอกว่าถ้าดวงพื้นดวงของใครที่แฟนเก่ามันจะกลับมามันจะกลับมาเองไม่ต้องไปทำนั่นทำนี่หรอกส่วนใครที่ดวงความรักมันแย่คุณก็ไม่ต้องไปทำนั่นทำนี่เช่นเดียวกันสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการพูดคุยกันการปรับความเข้าใจกันหรือการสร้างความหวานสร้างความสัมพันธ์ให้มันลึกซึ้งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะดีเองนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูดวงความรักไพ่โจกันสำหรับคนที่โสดสนิทได้ไพ่ The Magician เก้าถ้วยสามไม้นะคะสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือระวังจะมีคนเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตของคุณหรือคุณจะไปเป็นมือที่สามโดยที่ไม่รู้ตัวไพ่แนะนำว่าดวงของคุณในช่วงนี้จะมีเสน่ห์มากๆเลยและจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนเพราะฉะนั้นคุณจะต้องคัดกรองให้ดีๆว่าคนที่เข้ามานั้นเขาเป็นคนที่จริงใจแค่ไหนหรือเขาแค่มาหยอกนะคะอย่าเพิ่งไปหลงคารมงมงายให้มันมากนักต่อไปดวงความรักสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วนะคะก็ได้ไพ่เจ็ดไม้ King of Coins Judgment เก้าดาบอัศวินถือถ้วยความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนของคุณค่อนข้างที่จะบึ้งตึงมีเรื่องให้เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากคิดไปเอง คิดแบบคิดแล้วคิดอีกคิดอยู่ทุกวันคิดอยู่ทุกคืนคิดว่าสักวันเขาจะลืมคุณจริงๆเขาไม่ได้ลืมคุณยังรักคุณยังมั่นคงต่อคุณนะคะเขาก็บอกเราอยู่แต่ว่าเหมือนเราเนี่ยจะคิดมากคิดไปเยอะคิดไปเองนะคะเออสิ่งที่ไพ่บอกก็คือควรที่จะทำให้ตัวเองสบายใจมากกว่านี้เพราะเขาก็บอกว่าเขารักเราจนไม่รู้เขาจะบอกยังไงแล้วนะอ่ะต่อไปดวงความรักสำหรับคนโสดที่มีคนคุยอ่ะดวงความรักของคุณก็จะได้ Queen of Coins Nine of Swords Ace of Cups The World แล้วก็ Two of Wands นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณคุยอยู่มันก็ยังคุยกันได้เรื่อยๆอ่ะอ่าตัวคุณก็ยังมั่นคงเหมือนคุณจะชอบคุยกับคนนี้มากๆแต่ว่าเขายังไม่ได้มีความที่จะจริงใจกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเผื่อใจไว้ก็ดีนะเผื่อใจไว้เยอะๆเลยนี่คือสิ่งที่ไพ่เตือนโอเคต่อไปเรามาดูว่าสามใบสุดท้ายเนี่ยไพ่อยากจะแนะนำอะไรเรื่องความรักได้ไพ่ห้าดาบอ่า Six of Wands The Star การที่จะใช้ความรักมีความรักหรือการคบหาใครสักคนต้องใช้เวลาค่อนข้างนานสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะต้องใช้เวลาดูดูกันเองเนี่ยให้ได้เยอะๆดูนานๆอย่าเพิ่งด่วนสรุปการตัดสินใจ นะคะแม้จะเป็นแฟนกันแล้วก็ตามถ้ามันมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรเข้ามาควรที่จะค่อยๆคุยกันอย่าใช้อารมณ์แล้วก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจควรที่จะสืบหาข้อเท็จจริงให้มันละเอียดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าเออที่แท้จริงแล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะแล้วก็พยายาม สืบข่าวสารจากเพื่อนของเพื่อนเขาถ้ามีคนคุยก็แบบเอออยากรู้จักเพื่อนเธออะไรเงี้ยพยายามซื้อใจเพื่อนเขาแบบเพื่อนรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเป็นคนดีไหมคบได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูดวงคนที่เลือกไพ่อลิสกันนะคะสำหรับคนที่โสดอยู่ได้ไพ่ Temperance The Fool แล้วก็สำหรับคนที่โสดอยู่นะคะได้ไพ่ Temperance The Fool แล้วก็สิบถ้วยบ่งบอกว่าความความรักของคุณเนี่ยเริ่มที่จะพัฒนาดีขึ้นจากที่มันแย่จากที่โสดมานานนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังคือให้ระวังว่าจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาด้วยแต่ถามว่าจะมีคนที่ดีเข้ามาไหมมีจะมีคนที่ดีคนที่อบอุ่นเข้ามาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกแยะแล้วก็พยายามดูให้ดีว่าคนที่เข้ามานั้นเขาเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงนะคะต่อไปดวงความรักสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะความสัมพันธ์คุณกับแฟนของคุณค่อนข้างแย่เหมือนกันนะได้ไพ่เก้าดาบ The Lover Death The Wheel of Fortune แล้วก็สองเหรียญความสัมพันธ์คุณกับแฟนของคุณเนี่ยมีเรื่องของบุคคลที่สามหรือมันมันเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วอ่ะมันขึ้นไพ่ประมาณว่าคุณกำลังสับสนว่าแท้จริงแล้วคุณกับแฟนของคุณเป็นคู่กันหรือเปล่าเป็นรักแท้กันหรือเปล่าไม่นกแก้วตอบเลยว่าไม่มันเป็นแค่คู่เวรคู่กรรมกันค่ะยิ่งคุณฝืนอยู่ต่อเท่าไหร่คุณก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นนะมันมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องชดใช้กรรมด้วยความรู้สึกของคุณถามว่าถ้าถามนกแก้วว่าควรทำยังไงนกแก้วไม่ตอบแล้วค่ะเพราะว่าต่อให้บอกไปคุณก็ไม่เลิกนะคะเพราะสิ่งที่เห็นจากไพ่ก็คือคุณยอมที่จะจมปลักอยู่กับที่มากกว่าที่จะ move on คุณพยายามที่จะปรับบางคนบางคนยอมที่จะให้แฟนตัวเองมีบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าหรือยอมให้เจ้าชู้ไปเรื่อยๆเที่ยวไปเรื่อยๆนอนกับคนคนนี้เรื่อยๆเพื่อที่จะยังมีเขาอยู่ในชีวิตบางคนเป็นแบบนี้ก็มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นบางคนบางคนที่อยากจะตัดจริงๆเนี่ยไม่ต้องมาดูดวงหรอกตัดเลยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคบไปอยู่ไปก็ไม่มีความสุขแต่ถ้าใครที่ move on ไม่ได้ก็จะมาดูดวงซ้ำๆซ้ำๆๆแบบนี้แหละแต่ถามนกแก้วนกแก้วก็จะไม่แนะนำอะไรทั้งสิ้นเพราะถือว่าคุณมีสติคุณมีปัญญาคุณมีสมองคุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่คุณเลือกที่จะตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะจ๊ะต่อไปดวงความรักสำหรับคนโสดที่มีคนคุย อยู่แล้ว <coughs> อยู่แล้วอยู่แล้วได้ไพ่ Queen of Pentacles สี่ดาบสามดาบ The Devil Justice นะคะดวงความรักของคุณค่อนข้างเฉยๆไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเลยอะ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่เออมันเหมือนแค่คนคบคนคุยแต่มันไม่ใช่แฟนแล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นแฟนกันได้ง่ายๆด้วยนะคะเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจคุณนะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเลยว่าคุณจะรู้สึกยังไงรู้สึกรักเขาไหม หรือรู้สึกอยากจะเป็นแฟนกับเขาไหมเขาแค่อยากจะหาเพื่อนคุยอ่ะเออคบก็ได้แต่ยังไม่อยากเป็นแฟนนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยใส่ใจเลยว่าเราจะรู้สึกยังไงอ่ะบางทีเราก็อยากจะมีตัวตนที่มันชัดเจนแต่เขาก็ไม่ได้สนใจตรงนี้นะคะทีนี้เราจะมาดูสามใบเป็นคำแนะนำของไพ่ค่ะสามใบก็จะมีเด็กถือดาบอัศวินถือถ้วยแล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะไพ่แนะนำว่าคุณจะต้องใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นความความชัดเจนค่อนข้างสูงคุณกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเป็นคนเริ่มก่อนกล้าที่จะเป็นฝ่ายรุกแต่คุณก็ด่วนตัดสินใจไปเองหรือคิดไปเองบ่อยด้วยในบางบางครั้งเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะสต็อปความคิดตัวเองไว้บ้างหรือความคิดไปเองไว้บ้างหรือคิดเผื่อไว้บ้างโดยการถามเขาบ้างนะคะถามให้เยอะด้วยเราอาจจะคิดได้คิดไว้เองไว้ได้หมดแต่อย่าลืมสิ่งที่อย่าลืมที่สุดคือการถามเขาว่าเขาอยากได้อะไรเขาต้องการอะไรเขาอะไรยังไงยังไงถามมีปากถามอย่าคิดไปเองเออฉันคิดว่าเขาคงทำงานแหละแบบประมาณว่าเขาไม่ว่างตอบแชทเราอะไรเงี้ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องคิดไปเองก็ได้เราถามเขาก็ได้ถามทิ้งไว้ในแชทก็ได้นะคะเราจะได้รู้ว่าเขาไปทำงานจริงไหมหรือว่าเขาเขาไม่ยุ่งเขาว่างเขาอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่ก็คือคำแนะนำของไพ่ <coughs> เท่านั้นเองสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือรู้สึกว่าเออมันจริงดูดูดวงรายเดือนของนกแก้วผ่าน YouTube แล้วมันจริงมากเลยมันแม่นมากเลยอ่ะอยากจะดูต่อว่ามันเป็นไงความสัมพันธ์พัฒนากันได้ไหมสามเดือนหกเดือนได้เป็นแฟนกันเปล่าจะได้เลิกกันเปล่าแฟนเก่ากลับมาเปล่าอะไรเงี้ยใครสนใจดูดวงอะทักมาได้เพจส่วนตัวนะคะอันนี้เป็นช่องทางที่นกแก้วเอาไว้ทำดวงให้ดูฟรีสำหรับใครดูฟรีก็ดูฟรีก็ขอบคุณฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะชวนเพื่อนมากด subscribe ให้ด้วยก็ดีนะคะสำหรับวันนี้นกแก้วก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย